สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลไทยทุกคนนะครับ สวัสดียามค่ำคืนนะฮะ แอดมินแฟนโซนคอมเมนต์จะมานำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม หรือว่าแฟนสโมสร Kinh Bac Bac Ninh ทีมต้นสังกัดของพี่อรอุมา สิทธิรักษ์นะฮะ หลังจากที่สามารถกลับออกมาชนะทีม Binh Dien Long An 3-2 เซตนะฮะ ในการแข่งขันเมื่อเย็นที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าทีม Binh Dien Long An เนี่ยก็นำทีม Kinh Bac Bac Ninh ไป 2-0 เซต แต่สุดท้ายก็ต้านลูกตบของเจ๊ออนไม่ไหวนะฮะ สุดท้ายก็ทีม Kinh Bac Bac Ninh เนี่ยก็กลับมาชนะ 3-2 เซตนะฮะ อย่างสุดมันเลย ต้องบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยพี่ออนก็ตบได้หลายลูกเลยนะฮะ มีลูกตบที่ต้องบอกว่าตบแล้วคือฝังอ่ะ ตบแบบแรงๆนะฮะ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดมินมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะฮะว่าแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเขาคิดเห็นอย่างไรนะฮะ ก็แอดมินก็รีบไปหาคอมเมนต์มาก่อนนอนเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โดยคอมเมนต์แรกของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกมที่สุดยอดสำหรับทีมของเรา การกลับมาชนะ 3-2 เซต ช่างประทับใจมากๆเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ อรอุมายังมีระดับการเล่นที่สูงกว่านักตบเวียดนาม แม้อยู่ในวัยย่าง 37 ปีแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ อรอุมาสร้างความดุดันในเกมรุกให้กับทีมของเราได้ดีขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดีใจที่วันนี้เรากลับมาชนะได้ ถ้าเราปรับจูนจังหวะบอลให้ดีกว่านี้ ฉันเชื่อว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าเซตให้อรอุมาได้สวยๆเมื่อไหร่ รับรองได้แต้มชัวร์แน่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยม เหลือแค่การปรับจังหวะการเซตให้เข้ามืออรอุมาเท่านั้น เราจะเป็นทีมที่น่ากลัว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอบคุณที่ทุกคนไม่ยอมแพ้และชนะไปด้วยกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับผม อรอุมา เธอแสดงให้เห็นถึงความสามารถและประสบการณ์ในเวทีระดับโลกให้เห็นในแมตช์นี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับผม ชื่นชมนักกีฬาทุกคนที่ไม่ยอมแพ้ พวกคุณสุดยอด คอมเมนต์ต่อมานะครับผม อรอุมายังตบได้หนักเหมือนเดิมเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ อรอุมาตำนานของไทยเล่นได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ช่วยกันได้ดีมากๆในเซตที่ 3-5 เหนียวมากทุกคน และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ อรอุมา เธอมีส่วนสำคัญจริงๆ ในเกมที่เรากลับมาชนะในแมตช์นี้ได้ และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะฮะ ทีม Kinh Bac Bac Ninh นะฮะ ทีมต้นสังกัดของพี่อรอุมา สิทธิรักษ์นะฮะ ก็แอดมินไปหาได้หลังจากที่เขาแข่งเสร็จเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคอมเมนต์ที่เขาก็ชื่นชมนะครับ พี่ออนนะครับ บอกว่าสามารถทำให้ทีมเขาเนี่ยกลับมาชนะได้ ก็เป็นคนสำคัญเนาะ เป็นตัวตบที่ทำคะแนนได้ดีมากๆเลยนะฮะ ก็ตามเชียร์กันต่อไปนะครับ ยังไงถ้าแอดมินได้ดูก็จะแปลคอมเมนต์มาให้ในเกมกันต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนอนด้วยนะครับผมทุกคน